สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้ก็จะมาดูการเตรียมข้าวปลูกเนาะจะไปหว่านกล้าค่ะ คือเอาน้ำใส่กระมังนะคะ แล้วเราก็จะมาแช่ข้าวปลูกแช่ไว้หนึ่งคืนค่ะ แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วถึงจะเอาไปหว่านพรุ่งนี้นะคะ มันละล้นนะ เดี๋ยวเราก็จะมาคัดแยกออกนะคะว่าข้าวเม็ดเต็มกับข้าวเม็ดลีบ คือไม่ต้องใช้กระด้งฝัดเนาะใช้น้ำเลยค่ะ เราก็จะซาวๆคนคนคนเม็ดลีบมันก็จะลอยน้ำเม็ดเม็ดที่มันเต็มมันก็จะอยู่ข้างล่าง เจ้าก็เปิดเสื้อแล้วมันยังอร่อยไหลอ้อเปิดเสื้ออีน้ำนะเพราะว่าเม็ดเม็ดลีบนี้มันจะ มันก็งอกเหมือนกันค่ะ แต่มันไม่แข็งแรง เอาเม็ดที่เต็มเต็มมันจะได้เจริญเติบโตเร็วจะได้แข็งแรง เปิดให้มันไหลออกไปเลย ไก่ยังเราเก็บกินมัน มันเป็นเมล็ดข้าวที่ครึ่งหนึ่งไม่เต็มเม็ดค่ะเป็นครึ่ง เพราะว่ามีแมลงเจาะกินเนื้อมันข้างในแล้ว เจาะกินข้าวข้างในแล้วแต่ถ้าเกษตรบอกไม่ให้ไม่ให้แมลงเจาะเมล็ดข้าวหรือว่า หรือว่าหนอนที่มันมีไข่อยู่ในเม็ดข้าวเขาจะให้หมักหมักยาไว้หนึ่งหนึ่งเดือนนะคะ แต่เราไม่มียาเนาะไม่ได้หมักเนาะเอาแบบธรรมชาติเฮ้ยมันไหลเอาไปสะก้อนเจ้าก็จังขลุ่นไหมเนาะมันไม่ไหลมันก็ขลุ่นยากแหละมันไหลเอาไปโลดรีบทั้งหมดนั่นล่ะคิดน้ำมั้งเนาะกวาดออกแบบนี้นะเพราะว่าเห็นเปิดน้ำมันเม็ดข้าวมะมันก็จะไหลออกไปน้ำนี่นะคะคือเม็ดลีบค่ะเราจะเอาออก มันก็งอกเหมือนกันค่ะเพราะมันยังมีมันยังมีงอก ยังมีข้าวอยู่ครึ่งหนึ่งเทลงหมดนี่จ้ะต้องได้เอากระมังอีกอันนึงมาซื้อกระสอบหนึ่ง มดแมงเต็มอยู่บ่คะเนี่ย มีแมลงเจาะกินข้าวอยู่ค่ะดำๆลอยอยู่ นี่คือเขาเรียก ข้าวเหนียวอุบลหรือข้าวพันธุ์เตี้ย แต่มันเป็นข้าวข้าวกลางค่ะไม่ไม่ใช่ข้าวงันไม่ใช่ข้าวดอ ไม่ใช่กอขอนะคะ ที่จะเป็นข้าวกลาง เอาไหลลงไปแล้วเอาจมลงไหม แตะแตะลงอีกเสียก่อน มันยังมีเปะน้ำ ถ้าพ่อแม่พาทำพ่อแม่ก็จะใช้กระด้งมาฝัดฝัดเนาะ อันนี้คือไม่ฝัดค่ะคือ ให้มันลอยน้ำไปเลยแล้วก็เอาทิ้งไปเลย เปิดนี่น้ำก่อนสลาวมนุษย์แถวกุลมันเลยค่ะ นี่นะคะคือ ข้าวเม็ดลีบเราก็จะเอาลอยออก ปิดไปก่อนปิดแล้วจังสลาวใหม่ นี่คือคนคนคนให้เม็ดลีบมันลอยน้ำขึ้นมา อ๋อวำมาแล้ว